เดือดข้ามแดนครับทุกคน สงครามน้ำลายระหว่างสาวลาวกับสาวลาวปะทะคารมกันเดือดเลยครับทุกคน เนื่องจากสาวลาวฝั่งเขมรนะฮะที่อยู่เขมรที่มีลูกมีผัวอยู่เขมร ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไทยนะปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา พูดในทางเสียหายให้กับประเทศไทย ทำให้คนลาวหลายคนนั้นไม่พอใจนะครับ ออกมาต่อว่าให้กับเธอ นะ และเธอเองก็ เอาคลิปมาตอบโต้กลับนะฮะ ในทางที่สั่งสอนคนลาวนะครับ ให้ดูประวัติศาสตร์ให้ดูอะไรเหมือนกับเธอนี่เป็นผู้ รู้จักเรื่องราวประวัติศาสตร์อยู่ฝ่ายเดียวฮะทำให้คนลาวนั้นไม่พอใจ ถึงทำให้เกิดการปะทะคารมกันในครั้งนี้ลองฟังดูครับทุกคน
ຂອບໃຈໃນຄວາມຫວັງດີທີ່ອຸດສ່າບອກຂ້ອຍວ່າເຮົາເປັນคนลาวเฮาอยู่ซื่อๆบ่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขาเจ้า
แม่น เราควรสิอยู่ซื่อๆเพราะว่ามันบ่แม่นเรื่องของเรา มันบ่แม่นเหตุการณ์บ้านเมืองของเราสองประเทศเขามีปัญหากัน
ໂອ້ຍ ສະໄໝນີ້ແລ້ວ ໃດມັນບໍ່ດີບໍ່ງາມບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງກໍຕ້ອງເວົ້າ
บางเรื่องบ่จำเป็นต้องเว้าก็ได้ โลกโซเชียลมันแรง
ຊ່ອງຂອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍມີສິດເວົ້າ ຂ້ອຍຢາກເວົ້າຫຍັງກໍເປັນເລື່ອງຂອງຂ້ອຍ ຮັບບໍ່ໄດ້ກໍ next.
ช่องนี้ก็เป็นช่องของข้อย ข้อยมีสิทธิ์เว้า ข้อยอยากเว้าเรื่องหยังข้อยก็สิเว้า ถ้าผู้ใดบ่อยากฟัง ถ้ารับบ่ได้ ก็ next โอเค
ຂ້ອຍເປັນคนลาวที่กัมพูชีข้อยเห็นเบิดทุกอันทุกแนว
ข้อยเป็นคนลาวคือกัน ที่แน่ๆอะข้อยก็อยู่มานี่ก็ หลายประเทศเลยเทิงประเทศลาวเทิงประเทศไทยก็ได้อยู่ อาจสิบ่ฮู้บ่เห็นเบิดทุกอันทุกแนวคือเจ้าเด้อสาว ข่าวมันมีเบิดละข่าวปลอมข่าวจริงอะ และเจ้าแน่ใจบ่ว่าข่าวที่เจ้าได้ฮู้ได้เห็นได้อ่านมามันข่าวจริงหรือข่าวปลอม
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເປັນคนลาวที่ว่าอยู่ลาวแล้วก็ฟังแต่ข่าวปลอมจากไทย แล้วก็พากันซังกัมพูเชียตามไทย
ว่าคนลาวหั้นเสพข่าวหลงเชื่อข่าวปลอมไทยโน่นนี่นั่นจะบอกคือจั่งคนลาวโง่นี่หญิงเจ้าคิดว่าประเทศอื่นทั่วโลกนี่เขาบ่ได้ติดตามข่าวนี่บ่
อ้ายเนี่ยอันที่ว่าซังเขานี่บ่ได้เคยมาเด้นี่บ่ได้เคยมาจักเทื่อนี่ลองมาเบิ่งแม่
มันบ่มีไผซังไผดอกข้อยก็เป็นคนลาวคือกันข้อยก็บ่ได้ซังกัมพูเชียใด ข้อยก็บ่ได้เข้าข้างประเทศไทยอีก ประเทศกัมพูเชียข้อยยอมรับข้อยบ่เคยไปข้อยเคยไปแต่ประเทศลาวกับประเทศไทยนี่แหละ เพราะว่าประเทศกัมพูเชียหั้นญาติโกโคติกาข้อยก็บ่ได้อยู่หั้นพ่อแม่ข้อยก็บ่ได้เกิดอยู่หั้นข้อยก็เลยบ่ได้ไป ภาษาเขาข้อยก็ฟังบ่รู้เรื่อง
คนอยู่นี่หั้นนะใจดี ให้เกียรติชาวต่างชาติ ให้เกียรติคนลาว ให้เกียรติทุกคนที่มาเหยียบแผ่นดินนี้
ทุกมุมโลก มีดีมีเสียแตกต่างกันไป แต่ละประเทศมีดีบ่คือกันมีข้อเสียก็บ่คือกันข้อยไปอยู่ประเทศไทยเป็น10ปีก็มีคนให้เกียรติข้อยแล้วก็คนบ่ให้เกียรติข้อยก็มีข้อยเองข้อยก็บ่ให้เกียรติคนคือกันคนใดที่แบบว่าข้อยรู้สึกบ่โอเค
สมเด็จฮุนเซนหั้นนะก็บ่ได้เป็นตาย้านจ้า เลาใจดีคือ
จ้า ยินดีด้วยจ้า
นี่แหละครับทุกคนก็ถือว่าเดือดอยู่พอสมควรนะครับ ก็ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของใครของมันนะครับ แน่นอนละสาวลาวอีกคนนึง ก็อยู่เขมรมีลูกมีผัวเป็นคนเขมร ก็รู้ข่าวมาว่าสามีเป็นข้าราชการทหารด้วยนะครับที่อยู่ฝั่งกัมพูชาเพราะฉะนั้นเธอก็ต้องออกปกป้อง ประเทศของเธอว่าอย่างนั้นนะผมว่า ทั้งร่างกายและหัวใจตอนนี้น่าจะ เป็นเขมรไปแล้วล่ะผมว่านะอันนี้ผมขออนุญาตทั้งสองท่านนะครับไม่ได้เบลอหน้าเพราะว่า ต่างคนก็เปิดสาธารณะอยู่แล้วนะครับผมก็แสดงความคิดในมุมมองผมเหมือนกันไม่ได้เป็นตัวแทนคนลาวนะครับผมก็ผมคนลาวคนหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ตัวแทน นะ ผมก็แสดงความคิดมุมมองใน ทัศนคติของผม ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ผมก็รู้ว่าคนลาวส่วนมากต้องยอมรับจริงๆว่าเข้าข้างประเทศไทย เพราะเข้าข้างด้วยเหตุผล ด้วยหลักความเป็นจริงที่ พวกเขานั้นสัมผัสนะฮะเหมือนกับผมนี่แหละ และส่วน สาวคนนี้นะที่มีลูกมีผัวเป็นคน เขมร ก็อาจจะเหตุผลของเขา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมงงและก็แปลกใจนะครับทุกคนก็คือ สาวลาวที่อยู่เขมรเนี่ยพูดถึง วุ้นเส้นนะ ผู้นำสูงสุดของเขมรเนี่ยมีการพนมมือนะคะพนมมือ ก็คือเหมือนกับเวลาคนลาวคนไทยที่จะพูดถึง เชื้อเจ้าเชื้อพระวงศ์เนาะพระมหากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ย ถึงมีการพนมมือแบบนี้นะประเพณีปฏิบัติแบบนี้นะครับแต่อันเนี้ย เขาพนมมือให้กับ ผู้นำสูงสุดของเขมรนะครับซึ่ง เท่าที่ผมรู้มาไม่มี เชื้อเจ้าเชื้อพระวงศ์เลย นะก็เป็นคนธรรมดาที่อาจจะ ได้เป็นผู้นำในความรู้ในความสามารถอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ ในหลักปฏิบัติอันนี้ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นสาวคนนี้ทำ ซึ่งในประเทศลาวเองไม่มีนะเวลาเราพูดถึงผู้นำสูงสุดของเราเนาะประธานประเทศนายกรัฐมนตรีลาวอย่างเงี้ยก็ไม่มีการพนมมือแล้วก็อย่างเงี้ยนะเราก็พูดชื่อธรรมดา การให้เกียรติด้วยคำพูดด้วยวาจาต่อไปอย่างเงี้ย นะครับแต่อันเนี้ย มีการพนมมือ นะเหมือนทำความเคารพเชิดชูอะไรขนาดนั้นนะอันนี้คือในมุมของผมนะผมเห็นแล้วก็มีความแปลกใจแล้วก็งงนะครับในเรื่องของการที่จะเธอพูดถึงประเทศไทยใน คำพูดต่างๆที่ดูรุนแรงแล้วก็เสียหายต่อประเทศไทยอันเนี้ยผมก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเนาะ ผมอยู่ประเทศไทยผมก็เห็น ในมุมมองของผม เกี่ยวกับประเทศไทยหลักความจริงต่างๆในประเทศไทยผมก็เห็นของผมเหมือนกันแน่นอนผมก็ไม่เคยไปเขมรเหมือนกับสาวลาวคนนี้ที่อยู่ฝั่งลาวนี่ที่พูดถึงเขาก็ไม่เคยไปเหมือนกัน แต่ถามว่าเกลียดคนเขมรไหม คนที่ดีๆผมก็ยังสงวนไว้ผมไม่ได้เกลียด ผมเคยมีเพื่อนเป็นคนเขมรและผมก็เกลียดคนเขมรที่เป็นเพื่อนผมบางคน ที่วันหนึ่งเคยพูดกับผมว่ารักประเทศไทยนะรักคนลาวรักคนไทยเราเป็นเพื่อนมิตรกัน แต่พอไปถึงฝั่งเขมรแล้วด่าประเทศไทยด่าคนไทยเสียหายมากอันนี้ผมก็เกลียด และ ผมก็เกลียด ทหารเขมรนะผู้นำเขมรที่บิดเบือน ที่กระทำต่อประเทศไทยแล้วให้ร้ายประเทศไทยอันนี้ผมก็เกลียด คนเขมรส่วนมากที่ทำไม่ดีต่อประเทศไทยผมเกลียดแน่นอน นะครับเพราะนั่นหมายความว่า เขาก็จะไม่ดีกับคนลาวอย่างแน่นอนเพราะคนลาว ส่วนมากก็รักและก็ศรัทธาในความเป็นไทย นะเพราะคนไทยก็รักคนลาว เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ชอบไม่รักคนกลุ่มนั้น แต่ ผมไม่ได้บอกให้คนลาวทั้งหมดไปเกลียดตามผมผมไม่เคยพูด นะฮะ และผมก็ไม่เคยสอนคนลาวว่าเนี่ยคนเขมรเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้คุณต้องเกลียดแบบนั้นแบบนี้นะ มีแต่คนประเทศนี้ไม่ดีต้องเกลียดเนี่ยไม่ใช่ฮะ แล้วแต่ดุลพินิจพิจารณาของคุณเลย ผมคนลาวคนหนึ่งแรงงานลาวคนหนึ่งเห็นแบบนี้คนไทยเป็นแบบนี้นะคนเขมรก็เป็นแบบนั้นนะ แค่นี้ผมนำเสนอในมุมของผมคุณจะรักคุณจะเกลียดก็เรื่องของคุณเลย นะครับแต่สาวคนนี้เหมือนกับพยายามบอกคนลาวว่าคนไทยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะคนเขมรนี่ดีมากงู้นให้เกียรติ ในมุมของเขา พยายามสอนคนลาวอะไรเงี้ย ตรงนี้เองที่คนลาวนั้นติดใจและก็ไม่ชอบที่ออกมาตำหนิเธอคนนี้นะครับ คือเหมือนรู้สึกว่าคนลาวนี่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลยพิจารณาอะไรไม่ได้เลย นะ คิดว่าคนลาวนี่ฟังตามคนไทยแล้วไปเกลียดคนเขมรนะฮะ คือเป็นความคิดของเธอที่คิดผิดนะฮะคนลาวไม่ได้ดูแค่มุมมองของคนไทยนำเสนอคนลาวสัมผัสด้วยตัวเองเห็นด้วยตัวเอง เข้าใจแล้วนำ ไปตำหนิคนเขมรนะแล้วก็ชื่นชมคนไทยนะในมุมที่ตัวเองเห็นนะฮะและอย่างที่ผมบอกพวกเขาไม่ได้นำเสนอใน ตัวแทนของประเทศลาวของคนลาวว่าเฮ้ยเราเป็นตัวแทนคนลาวนะคุณต้องเชื่อแบบเรานะแบบฉันนะแบบข่อยเด้อ เชื่อแบบบ่าวแจ๊บเด้อ เชื่อแบบเบานั่นเบานี่บ่แม่นเด้ นำเสนอแบบ ให้รู้เลยว่านี่มุมมองของผม คุณจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็คุณก็พิจารณาของคุณไป ทีนี้ ความจริงมันมีหนึ่งเดียวไง คนมันจำนวนมากเชื่อเพราะอะไร ด้วยเหตุผลด้วยความจริง มันเลยเชื่อ นะฮะ และก็เวลาเราพูดถึงนายกรัฐมนตรีไทยไม่พนมมือก็ได้ นะ เอ่ยชื่อทั่วไปเลยเพราะนั่นเขาไม่เชื้อพระวงศ์นะ ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นเชื้อเจ้า เอ่ยถึง นายกรัฐมนตรีลาวประธานประเทศลาวก็ไม่ต้องพนมมือก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอทำก็ทำให้หลายคนแปลกใจงงและสำคัญก็ไม่พอใจแน่ๆไม่ใช่ไม่พอใจพนมมือนะไม่พอใจการวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อประเทศไทย ในความเสียหายและพยายามดึงให้คนลาวนั้นเชื่อตามเธอ ว่าประเทศไทยไม่ดีเขมรนั้นดีมาก ตรงนี้แหละที่ทำให้เธอถูกวิพากษ์วิจารณ์และเธอก็ใช้สิทธิ์ว่านั่นช่องของเธอ นะเธอจะพูดอะไรก็ได้ แต่มันเป็นสาธารณะ และมันมีความเป็นลาวเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน มันก็เลยถูกคนลาวนั้นนำมาวิพากษ์วิจารณ์และไม่พอใจมาต่อว่าครับทุกคน โอเคครับทุกคน คลิปวันนี้ผมก็นำเสนอประมาณนี้นะครับ คนลาวคนไทยใครก็ตามที่ผ่านมาเห็นนะ ก็แสดงความคิดความเห็นได้ในมุมมองของตัวท่านเองครับผม ผมอาจจะฝากไว้เท่านี้ ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม